อ้าวพากันมาพอจ้ะผลงาบิน บินเบิดสุงา
โอ้ยยาวไปเลยเนาะ
จ้ะเก็บของสาวฝนจ้า
สาวฝนลุย
คักเถอะจ้า ป้ายขาว
พี่ให้น้องได้เห็นเบิดสุดอกเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าเฮ็ดเขาไก่บ่ได้ครับดอกใหญ่แฮง
อุ้ยรุ่นแกงก็มีกันนี่
เบิ่งเทิงพุ่นเด้อไปเบิ่งไกลๆครับผมทางข้างนี่
สวัสดีจ้า สวัสดียามเช้าๆจ้าของวันที่25พฤศจิกายน67จ้ามื้อนี้สาวฝนพาพี่พาน้องไปตามเฮ็ดบดเฮ็ดลมเฮ็ดค้อนคือเก่าจ้ะแต่ว่ามื้อนี้สิไปทั้งผู้ทั้งสนทั้งบ้านสังหอมจ้ะพี่น้องแต่ว่าขึ้นทั้งผู้หินดางบ้านน้องเมฆจ้ะไปถึงไปชมกันว่าสิได้สิมานบ่จ้า
ไปกันเลยครับ
น้องเขียวเนาะมื้อนี้ ตามไกลกว่าเก่าอีกจ้ะ มาเห็นว่าสิพอความอลังการบ่ แต่พอดีสุกแล้วสังเนาะ
แม่นครับ
สุกแซ่บๆเลยจ้ะ ตกขอน
เราบ่งวยเด้ สิได้ละสาวฝน
มาแล้วจ้ะบัดนี้ ตามหาจนพอเฮ็ดสุป
สุกงามๆครับผม มาเด้อครับผมเก็บเห็ดน้ำสาวฝนมื้อนี้โอ้ยหงายหลังขึ้นมาเบิ่ง
ปลายขาว
ปลายขาว
โอ้ย
นี่ครับเห็ดซุปแซ่บๆครับซุปใส่งาซุปใส่ปลาทูเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ
ผู้ใดสนใจก็ทักคุยกับสาวฝนมึงเนาะ
แม่นจ้า
ผมคุยทักเป่าทักปรึกษาได้ครับผมอิหยังขอมือไวๆให้เบิ่งกันที่แหละอย่าจนเก็บ
ดอกใหญ่แห้ง
เอ้ยนี่ครับโอ้ยปลายขาวเนาะ
จ้ะ
โอ้
บัดนี้
เบิ่งเทิงพุ่นเด้อไปเบิ่งไกลๆครับผมทางข้างนี่บ่เก็บก่อนบ่
เก็บอยู่
เอาลุย
หามุมก่อน มาจ้ะ
บางเทื่อบางครั้งกล้องกะสิอาจสั่นเนี่ยก็ขออภัยหลายๆเด้อครับบางเทื่อการตามหาเห็ดบดหกข้างนอกสะฝนเนาะ
จ้ะ
ปีนทาสั่นครับ ครับ
โอ้ย
งามเนาะ
งามงาม
โอ้ย สุดยอดแฮง ไปครับ ไปอีกครับ เอ้ย อีหยัง เจอ บอกว่าจะเจออีหยัง ไปครับ โอ้ย
เห็ด เห็ด เห็ด
เดี๋ยวเด้อ เอาเบิ่งไกลๆ เลย ตั้งเคสเลยบ่กระตานั่น
เอา
โอ้ย
คักโพดโพดเด้
เห็ดงามๆ เลยครับผม
สั่นสั่นนะ
บังใหม่ๆ เด้อ หักออกนี่ ละ โอ้ย รุ่นนี้เนี่ยบ่ต้องเอ่ยเลยครับ เพิ่นพ้อแต่ละเทื่อนี่ก็เต็มตาเลยเนาะ ครับ
เป็นปลายขาว มันเขียวเป็นดอกสีนี่จ้ะ
ครับผม นี่ก็มีเอฟซีทักเข้ามาเนาะ
จ้ะ
ว่าเห็นเหลือดอกน้อยดอกหยังไว้ในบางทีก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อครับ เพราะว่ามาไกลเนาะสาวฝนเนาะ
มาไกลจ้า
เพราะว่าพื้นที่สิมาบางเทื่อแทบสิบ่มีคนมาเก็บเลยเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ
ก็เลยต้องเก็บเด้อครับผม
ต้องอาศัยหม่องบ่มีคนจ้ะ
ครับ เพื่อสิได้เห็ดงามๆ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าถ้ามีคนเก็บหลายก็สิเหลือแบบบ่หลายเนาะสาวฝนเนาะ
สิได้เก็บดอกน้อยจ้ะ
ครับ อาจสิบ่สวยงามนะครับ นี่มา ยื่นมือถึงอยู่เถาะ ว้าว ทางใต้เต็มเลยเด้ ละทางข้าง เอ้า <laughs> อีกครับ ลำบากแฮงครับผม โอ้ย
มาสิ
อ่ะ เดิน เดี๋ยวแพนกล้องไปเลยเด้อครับผม นี่ทางใต้นี่ก็เป็นว่า อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเด้อครับ ลุยต่อ
กกแค่หินเลยจ้ะ
กกหยัง กกซี่
มาสิ
ข้างหน้าก็มีเด้อครับผม เอาลุยสาวฝน ร่วมเดินทางไปนำกันเด้อครับผม เอาอีกยมหนึ่งเนาะ
จ้ะ
มาเบิ่งเบิ่งเป็นจั่งใดหมู่นี่
เต็มตาอีก
เต็มตาครับ ค้อนเดียว รู้เรื่องเนาะ
จ้ะ
ตามที่หอดอกสุดท้ายเนาะทุกคนเนาะ
จ้ะ
อาจสิมีหลังเขียวอยู่เนาะ เป็นบางขอนเนาะ ขอนใดเกิดสายก็ลุ้นกระทาลุ้นทาเบิ่งเด้อครับ ความสุขความหมายสิส่ำใดเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้ะ โอ้ย เก็บออกให้เพิ่นเกิดใหม่
สุดยอดครับ ทำความสะอาดไปจักหน่อยบ่
จ้ะ อ้าว พากันมาพ้อจ้ะ ผลงาบิน บินเบิดสุงา
โอ้ย ยาวไปเลยเนาะ
จ้ะ เก็บของสาวฝนจ้า พูดมาซังเนาะ เราใช้เวลาย่างนี่เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ขอนจ้ะ
ถ้าฮู้ขอนนี่แป๊บเดียวสาวฝน
จ้ะ แม่น
10 ขอนนี่ย่างคราวเดียวครับ
ออกหลายอยู่เด้เนาะ
ดึงยากอยู่เด้เนาะ
ลายขาวอยู่เด้
<laughs> เห็นเจ้าดึงคือกัน อีหยัง
ไต่ขอนมาซะ
เต็มอีหลีเลยบ่
โอ้ย อยู่ข้างใต้คักแท้ เห็นบ่ซ่างพี่
เห็น
เดี๋ยวจ้ะ
โอ้ย เจ้าคือบ่เก็บฝั่งนี้
เดี๋ยวเด้อ
สูตรใหม่บ่สาวฝนนี่ เห็นเบิดสุดอกเลยทางนี้
ขอเอาฝั่งนี้ก่อน พวกหลักๆ ขอนใหญ่ๆ เพิ่นที่เฮาตามหาพ้อบ่ออกเนาะ
แม่นครับ
ออกแต่นำง่าจ้ะ เก็บซุป หลุมซุปแซ่บ
ๆ กำลังพอดีเลยนี่
แม่นจ้ะ คักแฮงนะ
แม่นครับ
ง่าเพิ่นเด้อจ้ะ
ดอกสวยๆ งามๆ เลยเนาะ
จ้ะ ใจเนาะ งาม
อุ้ย
ของสีเขามีกำลังใจย่างต่อจ้ะ สาวหาขอน
ขอเป็นมุมไกลๆ เด้อครับผม อยากให้เห็นเบิดสุดอกเนาะสาวฝนเนาะ เอาให้แน่ บ่ทันเบิดอยู่ละ โอ้ สาวฝนลุย
คักเถอะจ้า ป้ายขาว มาพี่
ขอเป็นมุมไกลๆ เด้อครับผม อยากให้พี่ให้น้องได้เห็นเบิดสุดอกเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าเห็ดเข้าใกล้บ่ได้ครับ ดอกใหญ่แฮง
อุ้ย รุ่นแกงก็มีบัดนี้ งามแฮง เห็ดนี่ออกเรื่อยๆ จ้ะ ขอนี่ก็พออยู่จ้ะพี่น้อง เป็นงานก็สั่ง
นี่แหละครับ
สุดยอดจ้ะ
เป็นได
เป็นตา อ๋อ สร้าง สร้างสิขึ้นไปเอาเห็ดให้สาวฝนจ้ะ
ของแท้นะครับผม มีสลิง
ระวังเด้อ เห็ดบดเด้อจ้ะน่ะ โอ้ย ถิ่มลงมาพี้เด้อ ของกองเดียวกันเลย เออ
เห็นบ่ล่ะ
เห็น โอ้ย รอบหน้าออกหลายเฮ็ดจั่งใด๋ซ่าง
ขึ้นคือเก่าดิ
ขึ้นอยู่บ่ อู้ย อ่อนๆ ว้า ตัวนี้เดี๋ยวเด้อซ่าง
ตัวใด
ข้อยจะให้เจ้า เอาใส่กะต่าเลย ทางหน้านี่ ดีในใบไม้
เป็นหยัง
เห็ดอ่อน น้อง เห็ดอ่อนก็มี เห็ดแกง เอาใบไม้ออกเบิ่งซ่าง บัง บัง โอ้ย ถิ่มลงมาโลด นี่ นี่ ใบนี่ เออ เอาละ เอ้ย มีอีกวะ ฟังพี่บ่ โอ้ย เห็ดอ่อน เห็ดแกง เอากะต่าบ่ซ่าง ตาซะ เดี๋ยวเด้อ เอากะต่าให้ก่อน เอา
อย่าแนมหลายเด้อ สิด่าสิเขาจ้า
นี่ สามดอกข้างใต้
เออ
เอากะต่าไปใส่เจ้านะ ตั้งไว้เทิง
ถือบ่ได้เด้
เอ้ย บ่ ตั้งไว้ โอ้ มันอยู่ปลายมันเต็มอยู่บ่ เอา ไก่เห็ด เอาแต่แนมหา เอาทางพี้ก่อน เอ้า ระวังเด้อ เอาทางปลายเพิ่นมีบ่ โอ้ย สร้างขึ้นเทิง ทางเขียวจ้ะตัวนี้ เฮ้ย ว่าสร้างเก็บให้แหน่ เอาเลย โอ้ย เพิ่นได้มาแต่เทิงๆ จ้ะ
เอ้ย ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันเด้อครับผม แต่ละมื้อสิพ้อเห็ดสวยงามปานใด
พุ้นจ้ะ จ่ายหิน บรรยากาศงามแฮงเลยจ้ะพี่น้องพุ้น
นี่ครับ
อุ้ย ขอนอยู่เทิงหินละตัวนี้แหละจ้ะ สร้างขึ้นไปเอา เอาใส่ พี่ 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 ระวังมือเด้อ
อ่ะ สาวฝน มีมดบ่ ลุยเลย
มันคืออ่อน
โอ้ย อ่อนแฮงเลยนะ โอ้ ขาสั่นเด้อครับผม
กระต่าสิบวบ
อ่ะ
โอ้ กระต่าพวงนี่ อย่าสิเว้า
อู้ อิหยังล่ะนี่
โอ้ย
หลังเขียว
หลังเขียว โอ้ยเนาะ เฮ็ดก็สิแล่นลงภูอย่างเดียวเลย
คนที่ลงอยู่นี่
อย่าเด้อ
ขาสั่นเด้อครับนี่ครับ เอ้ย สาวฝน เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ สั่นเห็นเห็ดนำเจ้าอยู่เด้อนี่
หมดค่ะ
โอ้ย สั่นแน่ก็ขออภัยเด้อครับผม ขึ้นท่าสั่นเนาะสาวฝนเนาะ ครับ
โอ้ย มดคันคือหลายเลย
ตัวบอก ตัวบอก
น่าสิเป็นปลายโตเจ้าเก็บเนาะ
แม่น หักลงมานี่ติล่ะ ก็เพิ่นสิออกกัน การถ่ายทำอาจสิบ่ค่อยชัดเจนปานใดเด้อครับผม อยู่ท่าสั่นเนาะสาวฝนเนาะ
แม่นจ้ะ
มดก็หลายนำครับผม ลุยสาวฝนเฮา อุ้ย ยองเป็นยองเลยครับนี่ เห็ดบดปีนี้ รอบนี้เป็นจั่งใดสาวฝน
โอ้ย สุดยอดเลย
สุดยอดเลยพ่อเจ้า
ว่าไปเรื่อยๆ แฮงจ้ะ
อดอั้นมาแต่โดนบ่หรือจั่งใด
แม่น เลาะแบบว่า เอ้ย ต้องพ้อจ้ะ มีความคิดนะจ้ะ
สุดเขตประเทศไทยบ่
แม่น สุดเขตประเทศไทยเลย แต่ว่าไม่แนะนำนำสาวฝนเด้อจ้ะ อันตราย
อุ้ย ดอกเห็ด
จ้า สาวฝนมาฮอดบ้านแล้วจ้ะ เอาเห็ดออกจากถุงแล้วพี่น้องพี่ มันสุดยอดอลังการเลยเด้อจ้ะ มื้อนี้มันสี่ตาเนาะสร้างเนาะ สี่ตา แล้วก็เอาก็แพ็คใส่ถุงจ้ะ ถ้าใส่กระต่าผ้าก็เต็มยัดๆ จ้ะ อุ้ย มีเห็ดปลายขาวหลังเขียวจ้ะ มันสุดยอดเลยจ้า จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชีวิตเห็ดให้เด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะ ถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนจะมีความอลังการให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกบ่จ้ะ เพราะว่าก็สิตามเรื่อยๆ เนาะสร้าง ตัวนี้ปลายขาวจ้ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละจ้า สวัสดีจ้า